ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้มีโอกาสอีกแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ควายกะสิว่างามบ่กับบ่ฮู้จักปานใดหรอกครับว่างามบ่งามเพราะว่ามักบ่คือกันนะครับ เบิ่งแน่พี่น้องโอ้ยควายน้อยแหม มันก็คักแต่ว่าข้อแม่เนาะ เบิ่งข้อแม่เนาะหน้าตาโอ้ขาวจานผ่านเลยพี่น้องเฮา ปาดโถ่ โอ้พุ่นน่ะเอ้ามาฮู้จักกับ เจ้าของเพิ่นซะก่อนเพิ่นสิว่าจังไดไปจังไดมาจังได สวัสดีครับพี่พ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นไดเผยผลตอบรับอันพี่น้องเฮาว่าจังไดว่าให้หาควายแม่ลูกให้ว่าติ
แม่นเพิ่นว่าอยากได้คุ้ยแม่ลูกแม่ท้องไปจั่งซั่นละ
โอ
ความเพิ่นโทรมาย่ามเพิ่นโทรมาถามมา
้ ครับ
ทักกัน
ครับ บัดนี้เฮาซื้อวางได้ก็พอ
ที่พ่อภาพ
ที่พอภาพเนาะ
ที่พ่อภาพบ้านวังทอง
บ้านวังทอง
ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม
ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดล่างจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ
แม่น
อ่าเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะพอ
เบอร์โทรศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
สามศูนย์หกแปด
สามศูนย์หกแปด โอ้ยมื้อนี้เปิดให้พี่น้องอ่าจักตัวพอ
เปิดไว้ คมนี่ละคมแม่ลูกนี่ละ
อ๋อเปิดให้พี่น้องโคแม่ลูกนี่เนาะ
แม่น
แม่ลูกแม่ทองน้ำนี่เนาะ
แม่กระท้องแล้ว
โอ้
ท้องได้
อ๋ออ๋อ
เราหาเดือนกว่าแล้วแม่มัน
ครับครับไอ้จังสี่นี่ ราคาเฮาวางได้พอนี่
เอาราคา แม่ลูกนี่ก็จะเปิดไว้ แสนเจ็ดหมื่นห้าพันนี่ไปละ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
แม่น
อ่าก็คือเป็นแม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูกแล้วก็ท้อง
เป็นแม่ลูกแล้วก็ลูกอ่าลูกลูกลูกตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่แล้วก็ในท้องก็มีอีกเนาะ
แม่ในท้องมีอีก
ในท้องก็มีอีกแล้วก็ตัวนี้เอ๊ะเป็นควายเป็นควายได้จากลูกเนาะพอเนี่ย
กล้วยลูกสองในท้องนี่ละ
ลูกสองในท้องเนาะครับ
แม่น
โอ้พี่น้องเฮาคุณ หน้าเขาดีตัวนี้เนาะ
เขาดี
โอ้พี่น้องเบื้องหาง
หางดี
หางดีเลยครับตัวนี้เนาะ
หางดีจ้างขังเลยหางมัน
เป็นลูกตัวแรกลูกตัวที่สองในท้อง
แมนลูกตัวแรกตัวสองในท้อง
ความสูงเขาเดี๋ยวละพอ
ความสูงนี่ร้อยสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดนี่คือประกันเนาะ
ประกันเลยสามเจ็ดนี่
อ่าประกันสามเจ็ดประกันสามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อก็วัดวังหันแล้วนะครับก็อยู่ประมาณสามเจ็ดสามแปดแต่ว่าเอาเอาเอามองที่ประกันได้นะครับก็คือร้อยสามเจ็ดนะครับเพราะว่าผมวัดแล้วเนาะแต่รับเม็ดอยู่ไหนพอเนาะพอเนาะ
แมน แมนอยู่นี่ให้ถงผ่านแล้วอืม
ตัวนี้ มือมือนั้นบ่ได้มาเนาะมือนั้นผมบ่ได้มาเพราะมันคำกันเลยบ่ได้วัดให้เท่านะครับแต่ว่ามื้อนี้ผม
เออเมื่อไหร่เอามา อืม นี่จะรับนี่กระไรวัดแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
อ่าวัดแล้ววัดแล้วพี่น้องครับวัดแล้ว นี่หางดี ท้ายดีโอ้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นเอิ้นหยังก็พอกระดูกเออเพิ่นเอิ้นหยังก็เพิ่นเอิ้นแค่หลังสิ
แมนมันแค่หลังอืมแค่หลังกว้างทัดหลังมัน
แค่หลังกว้างเนาะ ประทัดหลังแค่หลังกว้าง
ท้ายเปิดดี
โอ้ ท้ายเปิดพี่น้องเฮา อ่าตัวลูกสาวนี่เป็นลูกตัวใดครับนี่เดี๋ยว
ลูกสาวนี่เป็นลูกเบิ้ม
ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
แมนเบิ้มพันล้าน
เอ่ออายุ
อายุเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเนาะครับเนาะ
แมน
อายุเจ็ดเดือนอันนี้ หญ้านี่หญ้าจะมองนี่เฮาเพียงแปะเพียงเขาเข้าได้พอเนาะ
คนแล้วยายา ได้ขั้วมากินยานะ
โอ้หน้าตาแม่พี่น้องครับงามหัวโหนกหนังข้อนี่ลึนตึนเลยเนาะ
แมน
โอ้ เบิ่งเบิ่งหางมันครับโอ้หางได้แม่มาดีเลยเนาะครับเนาะ แต่ว่าพี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งไทยเบิ่มเด้อพี่น้องเฮาเบิ่งง่ายๆง่ายเบิ่งไทยลูกเบิ่มครับ เขาสิไทยนี่สิตันจื้อนะครับดากสวดมาต่อเลยพี่น้องเฮา พุ่นน่ะ โอ้สีไหมขาวจานผ่านเลยเนาะ
สีครับสีลูกเบิ้ม
โอ้ลูกไหม แน่นอนแน่นอนแน่นอน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน
แมน
ราคานี่คุยได้ว่าพอ
คุยได้
เดี๋ยวผม
ข้านี่คุยได้อยู่
ยังให้พี่น้องเบิ้ง อีกกัน ตัวลูกนี่ก็สูงประมาณร้อย ก็สูงสักกว่าหน่อยเนาะ
แมนเขากล้วยหน่อย
ที่วางในกามาถึง นี่เบิ้งนี่ หน้าสวยเลยพี่น้องเด้อหน้าสวยหน้าสวยเลยพุ่น
ต้นโตดีราคา
พุ่นนะครับต้นโตดีเขาดี
เปิดดี
เขาก็จะคือออกคล้ายๆแม่แล้วเนาะครับเนาะ
แมน
โอ้เบิ้งเบิ้งเบิ้งข้อแตกเลยพี่น้องเขาเบิ้งข้อเบิ้งข้อค่อยหน่อยนะครับ พุ่นนะ โอ้บัดนี้ข้อไอ้น้ำน้ำนี่แม่เขานี่เป็นเป็นหยังเนาะพ่อนี่
โอ้ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นว่าให้ขั้นกัดมันแต่ว่ามันออกหมดละเจ็ดมัน
โอ้
เออให้ขั้นกัดเศร้าแล้ว
อันนี้อันนี้เศร้าเลยครับพี่เนาะ
เศร้าเรียบร้อยหมดแล้ว
เศร้าแล้วตกเจ็ดแล้วหน่อยเนาะ
จกเจ็ดแล้วยังตะขาบมันให้ขั้นนั่นแหละ
โอ้เจ็ดโอ้ให้ขั้นให้ขั้นให้ขั้นกัดมัน
ขาบ ให้ขั้นให้ขั้นให้ขั้นกัด
โอ้ซื่อๆดอกว่าดีครับ
แมน
เอาเอาไอ้พอจับมันข้อมันยกขึ้นเบิ้งอัตลักษณ์ควายนะครับ
เอา
อ่าตาแต้มเนาะพอเนาะ
แมน
อัตลักษณ์เด้อพี่น้องเด้อตาแต้มนะครับก็คือควายอีพอนี่เอาแบบธรรมชาติเนาะ
แมน
เขาเดี๋ยวว่าบ่ถูบ่ท่านะพี่น้องเขา
บ่
เอาแบบธรรมชาติตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องเนาะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ว่านะ
ข้อสองอ่องเอิกไงเอิกกวางเนาะ
ตัวใหญ่กว้าง
เอิกกวางมานี่ถุงเท้าขาว ขาดกำไรถึงสี่ขาพี่น้องเขาเอาปล่อยปล่อยกินยาได้พอ
เอาลูกที่นี่
มานี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวลูกว่านี่หน้าเขาดีเนาะ
เขาดียังลูกอะไร
หน้าเขาดีหน้าเขาดีหัวดีแม่มัน ลูกก็ได้การพี่น้องเขาขวัญนี่งามบ่พอขวัญ
งาม
เบิ้งเบิ้งเบิ้งขวัญให้พี่น้องเบิ้งขวัญเนี่ย อ่าเพิ่นเอิ้นขวัญหามกันหามท้องเนาะมีเนาะ
แมนอย่าอย่าอย่าลูกอย่า
แล้วก็ขวัญเราแตกก็มีอยู่สวงเนาะ
แมน
ขวัญเราแตกก็มีอยู่สวง อ่านี่ข้างนี้ก็มีครับนี่ ปึ๊บโอ้ในท้องนี่ ห้าเดือนพอดี
แมนในท้องผสมไว้เราเจริญ
ฮะ อ๋อในท้องมันเก่าเจริญ
แมน
เก่าเจริญห้าเดือน โอ้ตัวลูกนี่ก็เจ็ดเดือน
อืมตัวลูกเจ็ดเดือนยาง
เฮ้ย
ยางน้ำขางน้ำก้นเนี่ย
มันมันก็ข้าวเดียวนี่พอเนาะแสดงว่าควายแม่นี่นี่อ่าได้
โอ้ ช่วงลูกหักย่างหักเลย
แต่ว่าการการจ่ายลูกเขา
เบิ่งเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังมันละ
ตัวแม่ก็สิเฮาก็เบิ่งก็บ่ปานใดเนาะ
แมน
ธรรมดาอยู่เป็นควายเป็นควายถือว่าเป็นควายก็เป็นควายบ้านอยู่เนาะครับเนาะ
แมนเป็นกล้วยบ้านกล้วยไหนว่ากล้วยงานสารคามไปละ
โอ้อันนี้นะ
แมน
ตัวตัวตัวแม่เขานี่เนาะ
ตัวแม่เขานี่
อ่าเป็นควายงามสารคามเฮานี่แหละบัดนี้
แมน
อืม แต่ว่าการเบิ่งการจ่ายลูกเขาเลยพี่น้องครับโอ้ยแน่นอนดีเด้ เบิ่งแน่เนาะพูดแม่เนาะ พูดอ่ะถ่ายเต็มมือกึกไหมพี่น้องหางสวดมอลอยไหมพูดไหม พูดอ่ะ <laughs> โอ้ยควายหน่อยแม่เนาะ พูดไหม ป๊าดตัว พูดแม่เนาะโอ้ขาวจานผ่านเลยพี่น้องหางดีสำเด้ หางดีคือแม่เลยพี่น้องครับเบิ่ง ชัดๆเลยวงการกินหญ้า ว่าพ่อมันพ่อสนเข้าได้พ่อนี่เนาะ
พอสนเข้าแล้วตัวหางพอสนดอกพอมันเป็นอย่างที่พอมันบาดนี้มันแลกไปหนา
ฮะ
มันหากินหญ้าแลกไปหนา
โอ้ก็คือ
หมู
หลักหลักการเลี้ยงไม่พอคือควายน้อยนี่ช่วงช่วงนาช่วงนาเฮาเอาเขาเอาน้ำขึ้นเล่าแล้วนี่
บ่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 สนเข้า
บ่สนเข้าสิบ่ค่อยสนเข้าเนาะ
แม่นบ่ค่อยสนเข้าคนละบาดฝนลง
อืม
จังสิเริ่มสนละบานกล้วยน้อยหมูน้อย
บัดโอ้ก็คือบอกง่ายๆว่าช่วงเดือนเดือนใดเฮาจังสิสนเหรอว่ามันสิบ่มันสิบ่ใหญ่โพดติพ่อ
บ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยังอืมกล้วยมันบ่แท่งดังยากคืองัวดอก
ควายนี่นะ โอ
ดังมันบ่หยาบ
้ นี่นี่คือนี่คือผู้เฒ่าเพิ่นผู้เฒ่านี่หลักเกณฑ์การเลี้ยงของผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อก็คือควายน้อยเฮาสิได้ใหญ่เต็มที่เนาะพ่อเนาะ
แมนกล้วยน้อยใหญ่ที่ช่วงนี้มันกำลังเลี้ยง
เพราะว่าเฮาเฮาเลี้ยงอยู่นี่เฮาเลี้ยงเน้นธรรมชาติ
แมน
บ่ได้ว่าเลี้ยงหัวอาหารบ่ได้ว่าเลี้ยงบอกง่ายๆว่าบ่บ่ได้เพิ่มต้นทุนเนาะ
บ่มันกินหญ้า บ่
อันนี้คือหลักการการเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงนะครับอ่าว่าง่ายๆว่า เปลี่ยนจากหญ้าเป็นเงินเนาะพ่อนั่นบ่
แมนเลี้ยงหญ้าไปกัน
กินหญ้ากินหญ้าให้เป็นเงินเอาเนี่ยเอาเนี่ย เนี่ยง่ายๆเลยกินหญ้าให้เป็นเงินครับนี่ นี่
ช่วงนี้มันกำลังเลี้ยงหญ้าให้มันกินหญ้าวันแล้วเขาแล้ว
อืม ก็คือเขานี่พลังน้ำน้ำนมล้วนๆกับหญ้า
แมน
บ่ได้ว่าหัวอาหารนี่เนาะ
บ่ว่าได้ใส่หัวอาหารหน่อยให้มันกินหญ้ากินนี่ร่มเลย
อืม โอ้โอ้โอ้เอาเอาได้ความรู้ได้พี่น้องได้ได้ความรู้ อันตัวคู่กันยังว่าหันไปใส่หรือว่าหันสัตว์กอง
ว่า ลงไปล่องน้ำหาหมูทั้งในคอกคุณ
โอ้ยโอ้ยขออนุญาตไปเบิ้งในเปียง
เบิ่งไปเบิ่งตัวนั่นแหละ
โอ้ย มันก็ตันคือหมูแต่พอเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วเลี้ยงเป็นหมูตัวนี้
นี่แหละเรื่องใช้ยานี่ละ
โอ้เลี้ยงเส้นหญ้านี่จี
โอ้ยนี่ละ
มันคือเนื้อหนังดีแต่พอมันเป็นมันเป็นสายได้แล้วนี่
ห้วยสายเพชรอุดรนี่นี่
ตัวนี้นะ
แม่นหายากบอกเขาเด้หาบ่ยากหรอกเจ้าคนก็ขายให้
โอ้ก็ว่าไงว่าสายเพชรดอนนี่ก็หากับพ่อมีอยู่
ก็มีอยู่
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ขายให้เนาะ
คนบ่ขายให้
อืมมันเป็นลูกตัวใดหรอพ่อนี่สายเพชรดอนนี่
ลูกลูกดาวเหนือ
โอ้ขอขอขอเบิ้งขอเบิ้งก่อน
นี่ตัวนี้ลูกดาวเหนือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พี่น้องลูกดาวเหนือเด้อนี่พี่น้องพี่น้องเบิ้ง
นี่ลูกดาวเหนือนี่
ตันจื้อเลยพี่น้อง แง่ แห้งจังไปอีก ลูกดาวเหนือพะนะพี่น้องครับเบิ้ง พุ่นอ่ะข้อ หน้าตาสวยครับพี่น้องพุ่นจักเดือนหรอพ่อเนี่ย
ตัวนี้ก็เจ็ดเดือน
ตัวนี้เจ็ดเดือนเนาะ
แมน
โอ้เนื้อหนังแม่เนาะป้าดคุยหน่อยไหม
ว่าน่ะ
จังสี่ขาว่าแพงมาไหนที่พอเนาะ
ราคากัน ค่ามันก็มาต้องควรนี่แหละครับแพงอะไร
สมควรอยู่ดิ อันตัวสี่ได้พ่อนี่บ่เปิดบ้องสิ
ตรงที่พระท่านเปิดดอกเบิ่งมันก้อนความมันก็สิผสม
วัน โอ้ตัวนี้เป็นสาวติ
เป็นสาวเป็นสาวท้องแรกแล้วนี่คำมันติดไง
โอ้ โอ้ก็คือหัวตาผสมเนาะ
มันก็ผสมได้เก้ามือ
โอ้หัวตาผสมอะไรก็มือ
เก้ามือสิบมือละแมน
ใส่พอได้ไปแล้วพอนี่
ใส่พอ เจ้าเบิ้มเบิ้มพันล้านนี่ละ
เบิ่งโอ้แต่ว่าหน้าตาเขาดีนะตัวนี้เนาะ
หน้าตาดีครับคนนี้
หน้าตาดีมันเป็นสายอะไรหรอพอนี่จักสายบ่
โอ้ยสายห้องอันนี้แล้วลูกมันตัวนี้มันเป็นลูกของบักกันล้านหาแสนนี่นี่
โอ้ตัวนี้เป็นลูกหาแสนเนาะ
แมน
แสดงว่าควายตัวนี้นี่คันลูกล้านหาแสนส่วนมากนี่สิมาจากทางร้อยเอ็ดเด้อเนาะ
แมน
มาจากทางโพชัยเนาะ
มาทางโพชัยคนละ
ครับ
กล้วย
อืม
ล้านหาแสนนี่
หน้าตาดีหัวโหนกเขางามเลยตัวนี้เนาะ
แมนเขางาม
โอ้ผสมตัวไหนไปละพ่อนี่
ผสมเบิ้มนี่ละ
โอ้ผสมเบิ่มเนาะ
แมนเบิ้มพันล้านละทางว่าท่าน้นี่ดอกบ้านได้พ่อสองอาทิตย์อยู่
โอ โอ้ขอเบิ่งเอิกเนี่ยพอเอิกคือใหญ่ข้างเนี่ยข้อใหญ่ข้อใหญ่ตัวนี้เนาะ
ข้อนี้
ข้อใหญ่เอิกใหญ่
ข้อนี้เออเปิดดี
เอิกกว้างดีเนาะครับเนาะ
กวางยางผักเลยข้อนี้
โอ้ ได้การได้การเลยตัวนี้ได้การได้การ โอ้ขามันติดทองมาเนี่ยบ่บ่บ่ธรรมดาเลยพอเนาะ
โอ้ยบริบาลเหรอเงาครับ
อืมนี่นี่ลำยาวเนาะ
นี่นะ หาดี
สันปโอ้ยควายตัวนี้สิเรียกควายเลี้ยงง่ายนี่เนาะ
พูดยังไง
ทวนเบิ่งหนังไหลเบิ่งข้อเขาไหมเนาะพูดไหม ข้อ
พ่อมันขึ้นมันขึ้นนี่เนาะ
เนาะ ข้อกระเบิกในหนางาม
ว่าน่ะ พ่อเอ้ยไง
โอ้ตัวนี้เป็นลูกล้านหาแสน
แมน
ทับเบิ่มไว้
ทับเบิ่มไว้แล้วตัวนี้
อืมเอาบ่ทันว่าดอกว่าทีครับ
บ่ว่าทันว่า
ให้มันติดทองแล้วก็น้อยมาเนาะ
ให้มันคิดทองกัน
เป็นสาวหางดีทำตัวพอเนี่ยหางดีหางดี
หางดี
นี่แม่สายเพชรอุดรนี่แม่นี่แม่ <laughs> นี่แม่ เออว่าธรรมดานี่ก็ได้พุ่น ตันที่ถือเลยพี่น้องครับป้าดตัว อันนี้อันจับจากนมมันครับเนี่ย
แมนจับอย่างโน้มมา
โอ้ เอามาเห็ดเนี่ย
ว่ามันพร้อมสิเศร้าแหละสังเกตเบื้องมันบ่หงอคือตัว
คือ
บางตัวไหม
โอ้โอ้อันมันเศร้าเศร้าหัวอะไรมั้งครับเนี่ย
มันเศร้าหงอไหมเรียนตำพุ่นตำที่เรียนหา ตัวใหญ่สิมันวานแม่ได้วุ
อืม ก็อาศัยหมูว่ามีใหญ่มีหยังเนี่ยเนาะครับเนาะ
ไอ้มูมีใหญ่มีมูนี่แหละ
มานี่อัน จังสี่นี่อีพออัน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 นี้บ่ไออันเฮาเฮาสวนเข้าแล้วจังซี่อีพอไปสวนเข้าเอาจังบ่นี่
ตัวนี้ไปนี่เอาพ่อได้ราคากันแล้วก็ให้คนสนเข้าไว้ถาเลย
โอ้สวนเข้าไปถ่ายเขามาเลยเนาะ
แมน
อืม บ้านนี่อันอันจังซี่นี่มันสิล้างนมล้างหยังบ่พอนี่
บ่บ่บ่ลัง
เพราะว่าควายสายนี่เนาะ
บ่ลังนม
หัวมัน โอ้หูนี่นี่นี่หัวใหญ่ๆหูตกเตเซ่นี่พี่น้องครับเพิ่นว่านะตำราผู้เฒ่าเพิ่นว่าได้พอเนาะ
เอาไง แมน
หัวใหญ่ๆโหนกๆหูตกเตเซ่เพิ่นว่านี่มีหยังเนาะอันอันเสียเพิ่นเว้าให้สู่ผมฟังมีหยังเนาะ แม่หยังเนาะโอ้ยจื้อบ่ได้สำดอกเล่าเว้าให้ฟังก็ได้หลักการคือควาย
เอ้าเพิ่นเว้าว่ายืนสีเสา
อ๋อยืนสีเสา
เออแมน
ตามตำราผู้เฒ่าบ่ให้เรียกควายเนี่ย
แมนยืนสีเสาเราเขาใหญ่
เราเขาฮะ
เราเขาใหญ่คือนี่ละ
<laughs>
ยืนสีเสาเราเขาใหญ่เพิ่นเดิน
อ้างเหมือนบ่ครับอ้างกันบ่
แมน
หมายถึงอ้างมันเนาะ
อ้างมัน
อืมนี่นี่พี่น้องครับโอ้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 เป็นสันเดียวติ
แมน
โอ้ หน้าสวยเลยเนาะตัวนี้เนาะได้การได้การ
ยืนสีเสาคือยืนดี
ยืนดี
ยืนดีขาสีขายืนขา
โอ้
ยืนสีเสา
ยืนที่เสาติ
ยืนดี
อืมเอา อัตลักษณ์ชัดเจนเลยตัวนี้ก็ได้เนาะ พุ่น
จะเต็มหมดตัวนี้
โอ้กำไรแข็งกำไรขามีครบเลยเนาะ
มีครบหมด
โอ้พุ่นน่ะ เดี๋ยวหลายย้อยพอบายได้บ่ลูก ให้บายแน่ให้บายแน่ข้อแม่มันใหญ่ข้างแน่แท้ ให้บายแน่เอาหูให้ตัวนี้ครับ
หูอยู่ว่าน่ะ
อืมหูหูเนาะ เบื้องขวัญเบื้องขวัญมองหัน คูเลยแล้วก็มาอยู่กลางอีกเนาะ
ว่าน่ะควรซองอันนี้สร้างคักบ่คักเด้
อืมนี่
ว่าน่ะ
ขวัญกองอยู่นี่หอดสามมัน พุ่นน่ะถ่ายเขา
คนใช่อาจารย์เลย
ลูกดาวเหนือสิครับ
ลูกดาวเหนือ
อืมอืมอืมเอา เอาแต่ว่ามื้อนี้พอเปิดโคมเดียวนี่เนาะครับเนาะ
งานเปิดไปคมเดียวมื้อนี้
อ่าสนจิตสนใจก็จังโทรมาสอบถามในพอเด้อพี่น้องเด้อก็ สำหรับคลิปนี้ก็พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับเอกสารเฮาครบนี่เนาะ
ครบหมดทุกตัวเลยนี่หมูเออทั้งหมูเปิดทั้งหมูว่าบ่ทันเปิดมีหมด
ครบหมดทุกตัว โอ้มีหมดไอเอกสารแล้วก็ครบแล้วก็ตำหนิเดี๋ยวพอตำหนิประกันเนาะ
มีหมดอืม เนี่ยแม่น อันนี้ประกันมีทอให้ขั้นขาดและขั้นกัดนั่นแหละ
อ่าก็คือแนวที่เฮาเห็นภายนอกก็คือเห็นเท่านี้เนาะ
แม่น
ครับก็อ่า เป็นขาถกขาถอนนะท้องกับประกันตัวนี้อุลตราซาวด์ท้องนี่พอตัวเนาะ
แม่น คุณจะเศร้าเรียบร้อยหมดแล้วนี่
อ๋ออุลตราซาวด์เด้อพี่น้องเด้อตัวอุลตราซาวด์แล้วนะครับอ่าเบิ้งคลิปเบิ้งหยังใดนะครับขอเบิ้งคลิปเบิ้งหยังใดนะครับ นี่พุ่น เอาสนจิตสนใจก็จังโทรมาสอบถามเราเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ